โอ้แม่จ๋าลูกลาแล้วแก้วตาเอ๋ย ลูกไม่เคยทำความดี ให้แม่เห็น ทำแต่ชั่วมัวเลวช้าหากรรมเวร เลือดตากระเด็นโอ้เวรกรรม ตามมา ทัน
ร้อยวันเกมอาฆาตเนี่ยมันเป็นการรูปแบบการประกวดนางงามอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งหลังจากที่พี่เดซี่เนี่ย ประสบความสำเร็จกับการประกวด Miss and Censor New Thailand ครั้งแรกไปแล้วนะคะซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันสำเร็จไปแล้วพอมาซีซั่นสองเนี่ยรูปแบบการประกวดเราจะเปลี่ยนไปเราไม่อยากทำการประกวดที่มันจะเหมือน ทุกๆเวทีที่มันจะมีซ้ำๆกันขึ้นเวทีประกวดขึ้นขึ้นเวทีประกวด Miss Uncensor คือ Uncensor เรา Uncensor ทุกอย่างคือรูปรูปแบบการประกวดของเราต้องสนุกเราจึงนำนางงามทั้งหมดเนี่ย มาประกวดนางงามในรูปแบบของภาพยนตร์ ออกแนวเรียลิตี้ด้วยซ้ำเพราะว่าในบทเนี่ยทุกคนจะไม่ทราบเลยนะว่าใครจะได้มง
ค่ะ
คนที่เข้ามาประกวดแล้วซีซั่นสองเนี่ยจะไม่มีใครทราบว่าได้มงเพราะฉะนั้นในวันที่คุณ ได้เข้าซีน คุณมันจะต้องมีการปะทะกันระหว่างคนที่ไล่ฆ่ากับคนที่ถูกฆ่าถ้าคุณหนีได้คุณก็จะรอดแต่ถ้าเกิดคุณหนีไม่ได้คุณก็ตุ๊บไปเลย
อืมอันนี้คือนักแสดงก็คือเป็นน้องๆซีซั่นสองทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ซีซั่นสองแล้วก็มีน้องมิ้นเป็นซีซั่นหนึ่งซีซั่นหนึ่งเนี่ยไม่ได้ไปลงประกวดหรอกแต่ซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็คือไปดูเหมือนว่าเป็นนางงามรุ่นพี่ที่ไปดูแลการประกวดไปควบคุมอันอันดับแรกเนี่ยคือหนึ่งต้องสวย
ค่ะ
สวยหุ่นดีใช่ไหมสองต้องมีสมอง มีความซื่อสัตย์และมีความอดทนเพราะว่าทุกคนต้องไปต่อสู้กับผีจริงไปอยู่ในป่าช้าจริงและ
ค่ะ
ไปนั่งอยู่กับศพจริงๆลงศพจริงๆนะเพราะว่าเรา location ที่ไปถ่ายเนี่ยอยู่ที่ป่าช้าสองร้อยปีป่าช้าผีมอญสองร้อยปีแล้วก็มี location ที่เป็นป่าช้าอีกสามอีกสามป่าช้าซึ่งเป็นศพคนไทยอ่ะไม่ใช่ศพคนจีนนะจะเป็น character ของตัวเขาเองเลยซึ่งถามว่า ก่อนหน้านี้มันจะมีจะมีจะมีเด็กนางงามอีกประมาณ หกเจ็ด คนที่จะต้องร่วมร่วมแสดงร่วมเล่นเรื่องนี้ด้วยแต่ปรากฏว่าโดนผีหลอกผีผีหลอกจริงๆเนาะแล้วก็จับไข้หัวโกนกันไปแล้วก็ขอลาออกไม่เล่นถ้าจะถ่ายต่อก็ขอให้เรา set set location เองซึ่งซึ่งมองว่าฉันอยากถ่ายแบบเรียลิตี้อ่ะฉันอยากถ่าย location จริงอ่ะต้องบอกว่ามีตั้งแต่วันเปิดกล้องเลยเพราะวันเปิดกล้องเราถ่ายที่ วัดปราสาทวัดปราสาทนี่ก็ขึ้นชื่อของเอ่อสถานที่หลอน วันนั้นก็คือถ่ายไปถ่ายมาคือไฟก็ตกแตก ไฟตกแตกแล้วก็ถ่ายได้อยู่แค่ประมาณ สองสาม ซีนเองทั้งคืนนะ แล้วพอเราย้ายโลไปถ่ายตามป่าช้าต่างๆ ก็จะมีเรื่องของไฟตกแตกถ่ายไม่ติด ถึงหรือแม้แต่วิญญาณอะเข้ามาในจอมอนิเตอร์อะแล้วทุกคนที่อยู่หน้าจอมอนิเตอร์อะเห็นกันหมดเลย แล้วทุกคนก็จะช็อกพี่จะบอกว่าหนังเรื่องนี้โดนอาถรรพ์อะไรที่มันแบบว่าทำบุญหรือแก้เคล็ดแก้อะไรต่างๆ พี่ไปทำบุญเลี้ยงผีมาแล้วนะที่ป่าช้าแล้วก็มันก็มีความรู้สึกว่ามันก็ยังทำไม่สุดมันทำไม่จบ พี่ก็พาพาพวกหมอผีบอกไปว่าถ้าหนังสำเร็จลุล่วงไปแล้ว เราจะไปเปลี่ยนศาลให้กับที่นั่นแล้วก็เอาจอหนังกลางแปลงอะฉายหนังกลางแปลงในสุสานเลยคุณไข่มุกซุปตาที่เสียชีวิตไปนะคะด้วยโรคประจำตัวของเขาแล้วก็พี่จุ๋มโสภินภางผลดีพี่จุ๋มโสภินภางเนี่ยเป็นดารารุ่นเก่าสมัยสมัยของคุณคมอัคเดชปั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ตัดทิ้งค่ะเราถือว่าเป็นการรำลึกถึงพวกเขาใช่
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแบบตื่นเต้นแบบไม่คิดว่าแบบตัวเองจะได้แบบมาเล่นเป็นบทบาทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เรียนเลยค่ะก็อ่านบทแล้วก็จำพยายามแบบเป็นตัวละครตัวนั้นให้ได้มากที่สุดอะค่ะอ๋อก็เปิดดูจากแบบรุ่นพี่บ้างค่ะใช่เพราะว่าแบบเราต้องเล่นยังไงแสดงสีหน้าอารมณ์ยังไงอะค่ะใช่มีค่ะแบบตอนนั้นแบบนอนพักอยู่ในเต็นท์ก็ดึกถ่ายอยู่ในป่าช้าด้วยค่ะแล้วแบบคือได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่ข้างนอกคือแบบ ตกลงมาเนี่ยใช่ค่ะยังไม่เห็นค่ะแต่ได้ยินเป็นเสียงเฉยๆค่ะหมาหอนแบบรับกันแบบโอ้โหน่ากลัวมากค่ะ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่ามันก็เป็นเรื่องแรกของเราอะเนาะแล้วเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์เลยค่ะทุกอย่างอะเราพยายามเรียนรู้จากกันและกันแล้วก็พวกรุ่นพี่ค่ะจริงๆแล้วป้าอ้วนรีเทิร์นอะเขาก็เป็นคนแบบสอนเราด้วยค่ะก็สนุกค่ะ ส่วนเรื่องอาถรรพ์ก็เหมือนกันค่ะเพราะว่า
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ร้องเองก็หลอนเองนะคะ ช่วงที่อยู่ในห้องอัดนี่ขนแขน stand up ไปหมดเลย <laughs> แล้วก็เวลาที่ ทางพี่เดซี่นัดให้ไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอแล้วก็ต้องไปยืนร้อง sync เนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาเดินข้างหลังอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบ เอ้ยจะพยายามแข็งใจถ่ายให้เสร็จเร็วๆก็แล้วกันนะคะต้องบอกว่าอยากให้ลองติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ลองฟังเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าจะหลอนขนาดไหนค่ะ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะกับภาพยนตร์เรื่องร้อยวันเกมอาฆาตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ในรูปแบบของการประกวดนางงามในรูปแบบใหม่ซึ่งต้องบอกว่าบทเนี่ยมันไม่ได้มีว่าใครจะได้มงจนถึงวันสุดท้ายที่การประกวดนางงามเนี่ย ว่าใครจะได้มงก็อยากให้ไปติดตามดูนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานี้นะคะตอนนี้ฉายเฉพาะภาคอีสานก่อนนะคะ
เสียงผีหา ซาตานอันอัปรี เสียงพูดผี เปรตร้องขอ ส่วนบุญ